ข้าวโพดหลังนาต้องบำรุงยังไงให้ผลผลิตปัง คลิปนี้มีคำตอบ เริ่มต้นบำรุงตั้งแต่เริ่มปลูก ใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใส่พร้อมหยอดเม็ด เน้นปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูง เพื่อให้ต้นโตไว แข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยปุ๋ยรุ่งอรุณสูตร สิบหก แปด แปด หรือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือ สิบห้า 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 อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เสริมด้วยปุ๋ยธาตุอาหารรองอย่างซันแม็ก ที่มีทั้งแมกนีเซียม แคลเซียม และกำมะถัน อัตรา สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ บำรุงอีกครั้งในระยะทำรุ่น ควรเน้นปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนและโพแทสเซียมสูง ด้วยปุ๋ยรุ่งอรุณสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ หรือ สิบห้า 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 ร่วมกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ช่วยให้ฝักสมบูรณ์ เมล็ดเต็มฝัก น้ำหนักดี ข้าวโพดผลผลิตดีดี เพราะมีปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีดี